ออกมาแล้ว โอ้ ครับครับผมอยู่กับผม Jaranin คนบ้านๆนะครับ สำหรับคลิปนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่ง ห้างนกคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งห้างนกอันนี้พี่น้อง อยู่ในภูมิหญ้านี่พี่น้อง ถ้าเดาบ่ผิดน่าจะเป็น นกกระเด้าดินทุ่งใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ในแถวบ้านผมเอิ้นนกจิบเฟียงพี่น้อง แม่มเข้าไปมีอยู่ สามหรือสี่ฟองเนี่ย เอาโอเคพี่น้องเดี๋ยวสิซูมให้พี่น้องเบิ่งเนาะ โอ้ข้างในมีอยู่สามฟองพี่น้อง มีอยู่สามฟอง โอเคพี่น้อง อาจจะเป็นลูกไอ้ ไข่นกไอ้ กระเด้าดินทุ่งใหญ่แหละพี่น้อง โอเคเดี๋ยวสิมาอัปเดตอีกรอบนึงนะพี่น้องเนาะ ไปแล้ว เอาครับผม มาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง โอ้พี่น้องออกมาแล้ว หลังจากที่บ่ได้มาเป็นอาทิตย์แล้วพี่น้อง มาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งออกมาแล้ว เดี๋ยวสิซูมให้พี่น้องเบิ่งครับ เนี่ยพี่น้องโอ้ ออกมาแล้ว ออกมาแล้วสองเหลืออีกหนึ่ง โอ้อยู่ในไข่ก็มีพี่น้อง กำลังออกจากไข่พี่น้องโอ้ กำลังออกจากไข่พี่น้อง โอเคพี่น้อง เดี๋ยวให้พ่อแม่เพื่อนบ้านดูแลต่อเนาะ โอเค อ่าโอเคพี่น้อง โอ้โห กำลังหิวเลย สรุปแล้วเป็นนก ไอ้ กระเด้าดินทุ่งใหญ่ได้ไหมน้องนะโอ้ใจเย็นหิวแล้ว น่ารักสุดๆแต่ว่าอีกไข่หนึ่งที่ เห็นตอนแรกนะ บ่สมบูรณ์เด้อพี่น้องเด้อ แม่เพิ่นขาไปถิ่มแล้ว โอ้ใจเย็น โอ้น่ารักสุดๆแต่ช่วงนี้ ไอ้พ่อแม่เพิ่นสิ พัดกัน เอาเหยี่ยวมาป้อนตลอดเด้อพี่น้องเด้อ ก็ระยะนี่จะประมาณ สามสี่มื้อก็ออกจากห้างแล้วพี่น้อง โอ้ใจเย็นๆ <laughs> ช่วงเวลานี่ช่วงพ่อแม่มันก็สิป้อนตลอดครับ โอเค น่ารักสุดๆ โอ้ ใจเย็น ใจเย็นน้อง เดี๋ยวพ่อแม่ก็มาเอานั่นก็ได้ โอเค เดี๋ยวสิมาอัปเดตอีกรอบนึงเนาะพี่น้องเนาะ โอเค ขอให้อยู่รอดปลอดภัยเด้อ ไปแล้ว โอ้ น่ารักสุดๆ เอาครับผม ลืมไปว่าติดภารกิจ สิกลับมาอีกก็ประมาณหลายมื้ออยู่แล้วพี่น้อง กลับมาอีกคือสิเห็นแต่ห้างแหละพี่น้อง <laughs> โอ้ย ติดภารกิจพี่น้อง กลับมาอีกประมาณอีก สามสี่ มื้อนะหัน สามสี่ มื้อกันแน่นอนละบ่เหลือแล้วพี่น้อง โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็โอเคละ แม่เพิ่นก็เข้ามาป้อนแม่เพิ่นก็เที่ยวเข้าเที่ยวออกอยู่ ได้เบิ่งแค่นี้ละพี่น้อง เสียดายเบิ่งบ่จบเพราะว่าติดภารกิจพี่น้อง เฮ็ดได้ไดล่ะ <laughs> เฮาก็ต้องทำงานทำการเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้หน้าฝนก็รักษาสุขภาพด้วยเด้อ ไปแล้วพี่น้อง